Wisteria สวยมากๆเลยค่ะ ร้านนี้ก็จะขายอุปกรณ์เครื่องครัวเยอะค่ะ นี่ค่ะ หมูกรอบของเรา โลละ ยี่สิบสองจุดแปดศูนย์ ยูโรค่ะ อันนี้เป็นคะน้าหมูกรอบค่ะ อันนี้เป็นไก่ทอดหมูทอด ยายทอดให้แม่กินแบบนี้แหละตอนเด็กๆ อร่อยอร่อย อร่อยเนาะ แม็กกี้ มิสเตอร์แม็กกี้
So.
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีจากประเทศเบลเยียมค่ะ วันนี้แม่ไผ่เข้ามาในเมืองอีกแล้วค่ะ ตอนนี้อยู่ที่เมือง Leuven <laughs> เข้ามาประจำเลยเมือง Leuven อ่ะ ก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านเนาะ เป็นเมืองที่ มีอะไรก็จะเข้ามาใช้ชีวิตมาพาลูกมาตัดผมมา หาหมอฟันมาซื้อของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอดีว่าเมื่อสองวันก่อนอ่ะแม่ไผ่ไปดูใน คือใน Facebook เนี่ยจะมีการท่องเที่ยวของ Leuven นะคะ เขาจะมีแฟนเพจอยู่เนาะใน Facebook ชื่อว่า Visit Leuven ค่ะ แล้วเขาก็ ขึ้นโพสต์ที่เกี่ยวกับ Wisteria ก็คือน่าจะเป็นพวงคามใช่ไหมคะภาษาไทยอ่ะ เห็นเขาโพสต์ว่าที่ Kruidtuin หรือว่า Botanical Garden ที่ที่แม่ไผ่เคยพามาน่าจะเมื่อปีที่แล้วอะค่ะ ตอนนี้ Wisteria บานแล้ว วันนี้แม่ไผ่ก็เลย <laughs> อยากที่จะมา มาดู Wisteria ที่ Kruidtuin ค่ะ Kruidtuin เราก็จะมาทางนี้ค่ะ อันนี้เป็นถนนอยู่เส้นเดียวกันกับโรงพยาบาลทันตกรรมที่แม่ไผ่มาประจำ อันนี้ต้นอะไรเนาะใบสีแดงสวยจังเลยค่ะ วันนี้เข้าเมืองคนเดียวนะคะ <laughs> เด็กๆแล้วก็คุณพ่ออยู่บ้านเป็นวันเสาร์ แล้ววันนี้น้องนิวส์ก็ ไม่ได้ไปแข่ง ก็ให้อยู่บ้านกันไปค่ะ แม่ก็เลยได้เข้าเมืองมาเนี่ยแหละค่ะ มาดูความงามของ Wisteria นะคะ แดดเริ่มออกแล้วค่ะ ดีจังเลย เมื่อกี้ก็มีลมพัดมา ก็จะมีเย็นๆบ้างค่ะ เพราะว่า สิบห้า องศาเนาะ ถึงแล้วค่ะ ตรงนี้แหละ Kruidtuin นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่า Wisteria ยังมีอยู่ไหมนะคะ ไม่มีค่าเข้าชมนะ Kruidtuin ที่ Leuven โอ้ฝั่งทางนี้ทิวลิปก็ยังมีอยู่ค่ะ แล้วก็มีดอกไม้ แปลงนี้น่าจะเป็นแปลงแบบธีมสีม่วงสีเหลืองหรือเปล่า เหมือนเห็นเป็นดอกไม้สีม่วงกับเหลือง แล้วก็สลับกับ พืชใบสีเงินนะคะ สวยจังเลยค่ะ โอ้ สวยมากๆ สุดๆค่ะ โอ้ อยากจะให้มาเห็นด้วยตาเปล่าจังเลย มันโรแมนติกมาก เขามาถ่ายแบบกันแน่ๆเลยเนี่ย โอ้สวยมาก มี Wisteria หลายต้นเลยนะคะ เหมือนตรงนี้จะเป็นลักษณะเป็นปลูก Wisteria ยาวไปเนี่ยค่ะ ยาวไปกับทางเดินเนาะ พอดีว่ามีครอบครัวเขามาถ่ายรูปอยู่ตรงนี้ค่ะ แต่งตัวแบบแนวย้อนยุคหน่อยแม่ไผ่ก็เลยไม่กล้าเดินเข้าไปกวนเขา ก็เลยออยู่รอบนอกนะคะ สวยจังเลยค่ะ มีกี่ต้นไม่รู้เนี่ย แต่ยาวไปถึงนู่นเลย ป่ะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดู ฝั่งทางนี้ซ้ายมือนี้ก็น่าจะเป็นปลูกพวก herb ต่างๆอะนะคะ สมุนไพรเนาะ <laughs> คุณแม่คุณลูกมาถ่ายรูปกัน สวยสุดๆเลยค่ะ แต่ดอกเหมือนจะเริ่มโรยแล้วนะคะ ดอกเริ่มโรยไปแล้วเนาะนี่เป็นเริ่มเป็นสีน้ำตาลเริ่มแก่แล้ว แต่ก็ยังสวยนะ โอ้ละลานตามากเลยค่ะสำหรับคนชอบดอกไม้ มาคนเดียว ถ่ายได้เท่านี้แล้วค่ะ ใช้ไม้เซลฟี่ในการอัดวิดีโอตัวเองแล้วก็เดี๋ยวจะไปแคปหน้าจอเป็นภาพนะคะ <laughs> นักท่องเที่ยวก็มาชมความงามของ Wisteria เยอะเลยนะคะ มาถ่ายรูปเอ่ย มาอัดวิดีโอเอ่ยเนาะ เป็นช่วงเวลาแห่งการใช้ชีวิตจริงๆค่ะฤดูสปริง Wisteria สวยมากๆเลยค่ะ สวยมากๆเลย สวยเนาะเดินไปทางไหนก็สวยค่ะ ช่วงเทศกาลช่วงดอกไม้ออกดอกจริงๆนะคะ เดินได้แบบเพลินเลยค่ะ พอดีวันนี้แม่ไผ่จอดรถอยู่ที่ตรง ตรงลานจอดรถตรงแถวเชิร์ชเนี่ยค่ะ ตอนแรกอะ plan ว่าจะเดินเข้าไปซื้อของที่ร้านกาดมันดุแต่ดูท่าแล้วตรงนั้นก็คงไม่น่าจะมีที่จอดรถอะค่ะ คือเวลาแม่ไผ่ซื้อของแม่ไผ่จะซื้อค่อนข้างเยอะนะคะ หมายถึงของไทยเนาะ ก็ วันนี้ตั้งใจจริงๆเข้ามาซื้อข้าว ข้าวสวยเนี่ยแหละค่ะ ข้าวเจ้าอะค่ะ เพราะว่าข้าวหมดแล้วไม่มีข้าวกินแล้ว แต่เวลาแม่ไผ่ซื้อแม่ไผ่จะซื้อแบบเป็นถุงใหญ่เลยนะคะ อย่างยี่สิบกิโลขึ้นไปอย่างเงี้ย ก็เลยเดี๋ยวจะออกไปอีกร้านนึง เป็นร้านชื่อว่า Asian and More ถ้าจำไม่ผิดนะคะ อยู่ข้างนอก Leuven ออกไปอีกนิดนึง แต่ตรงนั้นนะเขามีที่ร้านเอ้ย <laughs> เป็นอะไรเนี่ยวันนี้ <laughs> ตื่นเต้นกระดอก Wisteria แล้วพูดผิด คือตรงนั้นน่ะ Asian and More เนี่ยเขาจะอยู่ในเป็นลักษณะเป็นคล้ายๆ shopping area เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีร้านขายของเอเชีย แล้วก็มีร้านอื่นๆด้วยเนาะเขาก็เลยจะมีที่จอดรถข้างหน้าร้านค่ะแล้วไผ่ก็เลยที่จะจะไปร้านนั้น เพราะว่า ไหนจะข้าวไหนจะเอ่อพวกซอสอะไรต่างๆ มันก็ค่อนข้างหนักค่ะ เดี๋ยวเราไปกันไปเจอกันที่ร้านนู้นค่ะ Leuven จะเป็นเมืองที่มีเนินมีอะไรนะคะ นี่ก็ปั่นจักรยานขึ้นเนินกัน ขอแซงนะ <laughs> น่ารักจังเลย คุณพ่อแม่ลูก ตอนนี้แม่ไผ่อยู่บนถนนเส้นริง Leuven นะคะกำลังจะเข้าสู่แยกเซล่า
In three hundred meters, please turn left and then immediately keep left.
จะเห็น ว่าทางซ้ายมือเนี่ยจะเป็นอาณาจักรโรงเบียร์ของ เบียร์ชั้นนำชื่อว่าสเตลล่าอาร์ทัวต้องบอกว่าเบียร์สเตลล่าเนี่ยเป็นเบียร์ที่มีชื่อเสียงมากของประเทศเบลเยียมเนาะส่งไปขายทั่วโลก ถ้าเพื่อนๆไม่ว่าจะอยู่ที่เมืองไทยหรือประเทศใดในโลกนี้
Turn right onto N nineteen towards
เห็น เบียร์ยี่ห้อสเตลล่าก็คือนี่แหละค่ะ นี่คืออาณาจักรสเตลล่า
Street.
เมืองเลเวนเป็นต้นกำเนิดและเป็น
Now turn right onto N nineteen towards Street.
แหล่งผลิตเบียร์ชื่อดัง ชื่อว่าสเตลล่าอาร์ทัวค่ะ
At the end of the road, please turn right to your destination.
ในนี้ล่ะค่ะ เป็นศูนย์การค้าเล็กๆ มีร้านรวงเยอะเลย เดี๋ยวเราจะต้องไปจอดตรงร้าน Asian and More
Please follow the arrow on the display.
จ้า ลูซี่ขอบคุณค่ะ ก็ถึงแล้วไง เดี๋ยวหาจอดแถวนี้ เอ่อ เอ่อ อันนี้ไม่ได้ อันนี้เล็ก เอ่อ นี่ก็คนพิการ โอ้ย กว่าจะหาที่จอดรถได้โอนอยู่หลายรอบเลยค่ะ อ่ะ ไปค่ะ เข้าไปในร้านกัน วันนี้ที่ร้านคนเยอะมากเลยค่ะ วันเสาร์เนาะ มุมแรกที่แม่ไผ่พุ่งตรงมาตลอดก็คือมาดูข้าวก่อน ในนี้เขามีข้าวหลายยี่ห้อเลย ข้าวหอมมะลิชนิดพิเศษ ยี่สิบกิโลค่ะ อันนี้ก็เป็นโซนแช่แข็งนะคะ มีของเยอะมากเลย ตะกงตะกร้าสำหรับใส่ติ่มซำ มีคะน้าด้วยค่ะ คะน้าถุงเท่าไหร่เนาะ อู้ ก็ไม่ได้เยอะมากเนาะ ปริมาณแบบว่ากินกำลังพอดีอะ แบบว่าไม่น่าจะเหลือทิ้งอะไรเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็ตัดแช่แข็งได้ อืม เอาคะน้าสักหนึ่งเนาะ ข้าวยี่ห้อที่แม่ไผ่กินประจำอยู่ตรงนี้ ข้าวไทยหอมมะลิ อันนี้ถุงเท่าไหร่เอ่ย ถุงละห้าสิบสาม ยี่สิบกิโล ห้าสิบสาม Golden Phoenix ไหนๆมาแล้วก็เอาแหละ ถ้าอีกร้านหนึ่งถ้าที่ร้านเอ่อ ที่ไปประจำเมื่อก่อนอะนะคะ ร้าน Exotic World จะถูกกว่านี้ ไม่แน่ใจว่าอาจจะขึ้นแล้วก็ได้ อ่ะ เอายี่ห้อนี้ ส่วนอันนี้คือเครื่องดื่มที่ลูกชอบกินค่ะ มันเป็นน้ำผลไม้ มุกุมุกุ <laughs> เด็กๆชอบมาก รสไหนละเนี่ยจำไม่ได้ ไม่สตรอเบอรี่ก็องุ่นเนาะ อ่า งั้นเอาไปรวมๆนะคะ เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งจุดห้าห้า ยูโรค่ะ มุกุมุกุ เด็กๆชอบมากเลยค่ะ มุมซอสต่างๆนานาค่ะ ที่เราใช้ปรุงอาหารเนาะ มีเยอะมากๆเลย ป่ะ เอาที่เราต้องการเนาะ ที่ใช้ประจำก็คืออันนี้ เห็ดหอม ห้ามลืม ลืมไม่ได้ ก็เต้าเจี้ยวก็ ก็อยากได้ แต่ว่าอยากได้แบบเป็นกระปุกมากกว่า เต้าเจี้ยวอยู่ตรงไหนเอ่ย แบบกระปุกอะ อ่ะ เอาแบบไม่กระปุกก็ได้อะ อันนี้เป็นน้ำปลาที่ทานประจำค่ะ ป้าย สามยูโรสี่สิบ นี่ซอสฝาเขียวอยู่ตรงนี้ สองยูโรห้าสิบ โซนแช่แข็งด้านหลังค่ะ มีของแช่แข็งเยอะเลยเหมือนกัน เยอะมากๆ ตู้ยาวมาก สายทุเรียน นี่ค่ะ มีทุเรียนแช่แข็งด้วยนะ นี่เลย แต่ว่า <laughs> แม่ไผ่ไม่ใช่สายทุเรียน <laughs> ไม่กินทุเรียนค่ะ อ่ะ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบยูโรจ้า หนึ่งกล่อง แพงเนาะ ปลาแช่แข็งเยอะเลยนะคะเนี่ย หั่นมาเป็นชิ้นก็มี หรือว่าจะเป็นตัวๆก็มีเนาะ ร้านนี้ก็จะขายอุปกรณ์เครื่องครัวเยอะค่ะ แบบเครื่องครัวแบบว่าที่มาจากเอเชีย อย่างเช่นอย่างเงี้ย ที่แบบที่นี่ไม่มีขายอย่างเงี้ยค่ะ กระชอนอย่างเงี้ยเอาไว้ตักแบบตอนทอดเนาะ ให้สะเด็ดน้ำมันเนาะ หาในซูเปอร์เบลเยียมไม่มีนะคะแบบนี้ หรือไม่ก็กระทะอย่างนี้ กระทะแบบ อืม เป็นวอกอะ คนเบลเยียมจะไม่มีกระทะแบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นกระทะแบบนี้จะมาทางเอจากทางเอเชียเท่านั้น เนาะ นี่กระทะทำไข่ม้วนก็มี ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นขายชามค่ะ มาจากญี่ปุ่นบ้างจีนบ้างเนาะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ก็ราคาไม่ถูกนะ อย่างอันนี้สวยๆนี่ก็ สิบสี่ ยูโร แพงอยู่ นี่ค่ะ ชามนี้ สิบแปด ยูโรเลยเหรอ สวยนะ แต่ราคาสูงเนาะ มุมหม้อหุงข้าว เครื่องครัวที่เป็นแบบว่าเอเชีย เอเชียค่ะ ตรงเนี้ย หม้อหุงข้าวไซส์ต่างๆนะคะ ไซส์กลางๆเนาะ ไซส์เล็ก อันนี้ประมาณ หนึ่งจุดห้า ครับ อุ้ย พังแล้ว <laughs> น่าจะลูกค้ามาเล่นจนพัง หม้อใส่ซุปใส่ต้มอะไรต่างๆก็มีค่ะ หม้อใหญ่ๆแบบนี้ก็มี นี่ ดีมากเลย นี่ นี่อันนี้ก็จะเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ สองจุดสอง ลิตร เท่าไหร่เนี่ย หกสิบหก ยูโร อืม ราคาใช้ได้ <laughs> ปลามาจากเมืองไทยของเราก็มีค่ะ เท่าไหร่เอ่ย สอง ยูโรนะเนี่ย หนึ่งห่อ <laughs> อ่ะ เอาสักถุงดีกว่า ไปกินบนรถเนาะ อันนี้เห็นแล้วนึกถึงตอนเด็กๆอ่ะ ชอบกินนะคะ แบบว่าเลิกโรงเรียนปุ๊บออกมาตรงหน้าร้านหน้าโรงเรียนเนาะ มันจะมีแบบว่าเป็นแผงที่เขาแบบเย็บมาเป็นซอง ซอง ซองขนาดประมาณเนี้ย ซองห้าบาทประมาณนี้ละค่ะ แล้วก็มันจะมีไอ้ตัว ตัวเนี้ย ถั่วเนี้ยอยู่ ถั่วปากอ้าเนาะเขาเรียกเนาะ เห็นแล้วนึกถึงตอนเด็กๆเลยอะ น่ากินน่ากิน เท่าไหร่เนี่ย สองยูโรหกสิบ ผักอีกชนิดหนึ่งที่แม่ไผ่ชอบคือต้นดิวนี่แหละค่ะ ผักชีลาวเนาะ ที่นี่เขาก็กินกันนะคะ ฝรั่งเป็นเครื่องเทศไป อันนี้เราก็ซื้อในราคามัดละ หนึ่งจุดสองศูนย์ ยูโรนะคะ หนึ่งกรัม หนึ่งจุดสองศูนย์ ยูโร คิดถึงเมืองไทยเนาะ มะเขือค่ะ เขาบอกไทย eggplant เนาะ กิโลละ สิบสอง ยูโรค่ะ เอาไปสักนิด เอาไปใส่แกงอ่อม ไปค่ะ เดี๋ยวเราจ่ายตังค์กันเนาะ จริงๆที่มาร้านนี้นี่ตั้งใจมาซื้อ เอ่อ หมูกรอบเลยค่ะ ที่นี่เขามีหมูกรอบขาย อร่อยมากค่ะ ไปดูกันยังเหลืออยู่ไหม ตอนเดินเข้ามามีอยู่นะหมูกรอบ นี่ค่ะ หมูกรอบของเรา โลละ ยี่สิบสองจุดแปดศูนย์ ยูโรค่ะ หมูกรอบ อุ้ยทำใหม่ๆเลย น่าอร่อยมาก เมื่อกี้เห็นชั่งประมาณ เจ็ดร้อยหกสิบ กรัมก็ เจ็ดจุดหก ขีดเนาะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะราคาเท่าไหร่ หารออกมาแล้วนะคะ ไป ไปรถกันดีกว่า เอาของใส่รถ เมนูอาหารที่เตรียมไว้ค่ะ จะทำวันนี้ พอดีว่ากลับถึงบ้านค่อนข้างช้า แล้วก็รีบๆเตรียมเตรียมเตรียมค่ะ แล้วเดี๋ยวเอาลงผัดทีเดียว อันนี้เนี่ยจะเป็นเซตที่เตรียมไว้จะทำเป็นแกงอ่อมหมูนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้จะใส่มะเขือด้วย เพราะว่าซื้อมะเขือมาด้วยเนาะ ส่วนอันนี้จะผัดผักให้ลูก <laughs> ไก่อยู่ตรงนี้ค่ะ ไก่เนี่ยลูกไม่ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ เวลาใส่ผักก็เลยใส่ไปนิดเดียวนะคะ ส่วนอันนี้ค่ะ ได้วันนี้เราได้เป็นหมูกรอบมาเนาะ แล้วก็ได้คะน้ามาก็เลย อ่ะ ต้องไม่พลาดคะน้าหมูกรอบค่ะ จริงๆตอนแรกอ่ะก็คิดไว้ว่าอยากจะทำเป็นเมนูพริกแกงหมูกรอบให้คุณบาสเนาะ แต่ว่าเมนูพริกแกงเนี่ยคุณบาสกินบ่อยแล้วค่ะ เหลือเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงจะทำทันหรือเปล่า เมนูของตัวเองนะเมนูเอ่อเมนูแกงอ่อมเนี่ยน่าจะเสร็จไม่ทันคุณพ่อคุณลูกหรอก แต่ว่าเมนูของพ่อลูกเนี่ยคะน้าหมูกรอบกับผัดผักเนี่ย แล้วก็ทอดไก่กับหมูเนี่ยเสร็จทันแน่นอนค่ะ <laughs> ไปค่ะ ทำกันต่อดีกว่าเนาะ หอมมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นไก่ทอดหรือว่าหมูทอดแบบที่แม่ไผ่ชอบจริงๆนะคะ สไตล์แบบนี้ค่ะ คือเราโตมากับหมูทอดไก่ทอดแบบนี้ที่ไม่ได้ชุบแป้งทอด ไม่ได้ชุบอะไรทั้งสิ้นนะคะ เป็นทอดแบบบ้านๆบ้านๆคนชัยภูมิแบบนี้แหละค่ะ เนี่ย แล้วก็มีกระเทียมเหลืองๆนะ นี่คือวิธีการทอดแบบสูตรดั้งเดิมจริงๆอ่ะ เนี่ยค่ะ หมักแป๊บเดียวค่ะ สิบห้านาทีก็ทอดเลย เสียงใช้ได้แล้วนะ เสียงน้ำมัน อ่ะ น่าจะได้แล้วล่ะ ถ้าอีกหน่อยคงแห้ง อุ๊ย อันนี้ อ่ะ นอกน้ำเย็นอืม อร่อยแล้ว อ่ะ พริก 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 ลืมพริก โอ้ โดนกล้องอีก อ่ะ นี่แหละค่ะ เม็ดเดียวเท่านี้แหละ เรียบร้อยค่ะ คะน้าหมูกรอบแบบไม่ค่อยมีสีสันแต่อร่อยนะ <laughs> เนี่ยแหละค่ะ เมนูทำให้ฝรั่งไม่ค่อยมีสีสันแบบนี้แหละ แต่อร่อยค่ะ หรือว่าอะไรนะคะเมื่อกี้
Looks good.
It looks good เมนูไหนคะ อันนี้เป็นคะน้าหมูกรอบค่ะ อันนี้เป็นไก่ทอดหมูทอด ไก่ทอดหมูกระทะอ่าชิมเลยอ่ะ อร่อยนะ ยายทอดให้แม่กินแบบนี้แหละตอนเด็กๆ อร่อยอร่อย อร่อยเนาะ
Yeah.
ไม่เห็นจะต้องชุบป้องชุบแป้งอะไรเลยเนาะ อร่อยดี
Yeah.
อันนั้นก็ผัดผักที่หนูชอบค่ะ
Mm-hmm.
อือฮึเยี่ยมไหม ถ้าเยี่ยมยกยกนิ้วโป้งให้แม่หน่อย thumb up ให้แม่หน่อย <laughs> มีช้อนอยู่อ่ะไปจัดโต๊ะค่ะ แม็กกี้ มิสเตอร์แม็กกี้
So?
Anyways.
พี่ชายไปไหนเนี่ย
In his room.
I don't know.
I called him though.
อืมอันเนี้ยไม่เผ็ดนะลูก มันมีพริกแต่จริงๆแล้วมันไม่เผ็ด อันเนี้ย crispy pork
I just want broccoli.
This is um, อันนี้เป็นไก่กับหมูนะลูก นี่แม่ชิมเลยอืมอร่อยดี
I don't like pork, so I want chicken. I know, so I made a new account on Genshin. <laughs>
A.
You can see six. Both hands. Hands?
อืม ชิมก่อนอร่อยไหมเนาะอืม อร่อย อร่อย อร่อยเลย ใส่มะเขือได้แล้วค่ะ มะเขือค่ะ มะเขือก็จะแก่ๆนิดนึงเนาะ ซื้อมาไม่เป็นไร มีไข่ก็บุญแล้ว <laughs> โอ้สุกแล้วค่ะ น่ากินมากเลย มะเขือสุกแล้ว ไปไป ใส่ผักชีลาวกับต้นหอมกัน หอมค่ะ หน้าตาหลังจากที่ทำเสร็จเรียบร้อยทุกขั้นตอนนะคะ เหนียวข้นหนืดขึ้นมาเพราะข้าวเบือเนาะ ข้าวเบือก็คือเอาข้าวเหนียวไปแช่น้ำนะคะ แล้วก็ตำๆเนาะ แล้วก็เอามาใส่นะคะ ก็จะข้นขึ้นมานิดนึง แม่ไผ่ก็ทำเยอะหน่อย เพราะว่าทำทีก็เดี๋ยวเอาไปแบ่งใส่กล่องนะคะ แล้วก็ไปแช่ตู้เย็นไว้ จะได้เก็บไว้ทานได้หลายๆวันค่ะ <laughs> มาเรามาชิมกันดีกว่า อร่อยไหมเอ่ย ฝีมือตัวเองก็ต้องบอกอร่อยเนาะ <laughs> อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ มันจะมีความแบบหวานผักอะ ผักทุกชนิดที่ใส่ลงไปอะค่ะ โดยเฉพาะผักตระกูลหอมเนาะ หอมใหญ่ไม่ใช่สิ หอมหอมแดงนะคะ แล้วก็มีต้นหอมด้วยเนาะ อร่อยมาก แล้วก็ พอใส่มะเขือเข้าไปก็ยิ่งอร่อยขึ้นไปอีกค่ะ คือปกติแม่ไผ่ไม่ได้ใส่มะเขือเพราะว่า ไม่ได้ไปร้านเอเชียทุกวันเนาะ พอดีวันนี้ที่ร้านเอเชียพอดีที่ร้านเอเชียมีเนาะ ก็เลยซื้อกลับมา แล้วก็ได้ใส่เนี่ยแหละค่ะ อร่อยอร่อย เป็นคนที่ชอบกินแกงอ่อมมาก จะเห็นว่าในหลายๆคลิปของแม่ไผ่ก็คือจะมีแบบเมนูแกงอ่อมซะส่วนใหญ่ เพราะว่าคนอีสานนะเนาะขาดไม่ได้เมนูอะไรที่เป็นเกี่ยวกับแบบว่า น้ำปลาร้าปลาร้าหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ จะชอบมาก <laughs> เดี๋ยวลองชิมอันนี้ก่อน คะน้าหมูกรอบเป็นยังไงเอ่ย ก็ฝีมือตัวเองอะเนาะ ชิมแล้วตอนแรกก็ว่าอร่อยแล้วแหละ อืม หมูกรอบเขาแบบ คือหมูกรอบเขาก็รสชาติดีอยู่แล้วนะคะ บวกกับเราเองก็มา ปรุงรสชาติเพิ่มอะไรเงี้ย อร่อยอร่อยมากๆเลยค่ะ นี่ไปเอาบิลของ ที่จ่ายที่ร้านเอเชียมาดูค่ะ หมูกรอบโลละ ยี่สิบสองยูโรแปดสิบนะคะ เอ่อ มันทั้งหมด เจ็ดขีดหก ประมาณนี้ค่ะ จ่ายไปทั้งหมด สิบเจ็ดจุดสามสาม ยูโร <laughs> เป็นเงินไทยเท่าไหร่เดี๋ยวขึ้นให้ที่หน้าจอเนาะ ถามว่าแพงไหม ก็แพงอยู่ค่ะ แต่ว่า เราไม่ได้กินทุกวันเนาะ เมนูแบบแบบอะไรที่แบบว่าหายากๆอะไรเงี้ยค่ะ เราไม่ได้กินทุกวัน เวลาเราเจอทีเราก็จะซื้อกลับมานะคะ เพราะว่าคนไทยอะค่ะ เวลาเรา อยากกินน่ะ บางทีเราไปสรรหาวัตถุดิบดังในเบลเยียมเนี่ย แม่ไผ่ไม่รู้ว่า จะไปซื้อไอ้ชิ้นหมูสามชั้นใหญ่ๆในที่ไหน เพราะว่าที่ร้านแบบซูเปอร์เขาไม่มีขายนะคะที่นี่อะ เวลาเราไปเจอหมูกรอบที่สำเร็จรูปแล้วอะ เราก็อยากจะ ซื้อกลับมากินถึงแม้ว่าราคาอาจจะสูงนิดนึงแต่ เราก็ยอมจ่ายเพราะว่านานๆกินทีนะคะ ไม่ได้กินทุกวันเนาะ บางทีชีวิตก็ถ้าเราทำให้มันยากมันก็ยากเนาะ ถ้าเราทำให้มันง่ายมันก็ง่ายนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามชม เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีนะคะ แม่ไผ่ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บาย